เอ้ยเพิร์ดนี่ไอซ์แฟนกู
ไอซ์เพิร์ธสอนว่ายน้ำให้ก็ได้นะ เพิร์ธรักไอซ์นะ
แต่ไอยังเป็นแฟนแทนอยู่นะ
ไอซ์ก็รู้สึกเหมือนเราไม่ใช่เหรอ
เพิร์ดมึงอยู่นี่ปะวะ
นี่เรากำลังทำผิดอยู่ใช่ไหมอะเพิร์ดไอท้อง
แล้วไอซ์บอกแทนหรือยังอะ
งั้นเดี๋ยวเราจัดการเอง
ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยติดตาม ไปกับตัวเธอนั้น จนถึงวันที่เธอมา
มึงปล่อยวางบ้างเหรอวะ ไอซ์เขาไปสบายแล้ว
มึงคิดว่าคนฆ่าตัวตายเขาไปสบายเหรอวะ แต่กูต้องรู้ให้ได้ ว่าไอ้เหี้ยตัวไหนที่ทำให้ไอ้ฆ่าตัวตาย
ต่อให้มึงรู้ว่ามันเป็นใครอะแล้วมึงจะทำอะไรได้วะ
กูจะฆ่ามัน
มึงยอมรับดิวะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรหน้าด้านเลยเนาะ
กูรู้ กูเป็นเพื่อนที่เหี้ย กูขอโทษ
พรุ่งนี้ เป็นเช่นไร พรุ่งนี้ความรักของเราไม่เปลี่ยนไป
ฝากลูกด้วยนะเพิร์ด
ฝากเอาไว้ในกายเธอ ให้เธอรับไออุ่น